วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำกิจกรรมการสุ่มนะคะ ร้านค้าพเนจรนะคะสุดคุ้มที่เขาบอกว่าการันตีหนึ่งร้อยคูปองก็คือรับเลยสกินถาวรนะคะ เราลองมาสุ่มกันเนาะในงบหนึ่งร้อยคูปองนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างไหม ส่วนตัวแล้วสิ่งที่เราอยากได้ในตอนนี้ก็คือสกินของน้องคิกซี่นั่นเองนะคะทุกคนก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้น้องคิกซี่อย่างที่ตั้งใจไว้ไหมนะอ่ะไปกันค่ะ เริ่มหมุนครั้งที่หนึ่งใช้หนึ่งคูปองนะคะทุกคน อืมได้อีโมจิน้องแลสมานะจ๊ะ หมุนครั้งที่สองเก้าคูปองค่ะทุกคน เอฟเฟกต์สังหารที่เราก็มีเยอะมากนะทุกคน หมุนต่อไปเก้าคูปองนะ ท่าเต้นน้องคิกซี่นั่นเองนะจ๊ะ เอาต่อมาจ้า เอฟเฟกต์วาร์ปฟองอากาศนะ เก้าคูปองจ้า ได้อะไรอ่ะ ฉันได้อะไร ไม่รู้สกินเช่าอะไรสักอย่างนะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะ อ่ะ ต่อมาจ้ะ หมดกระดานแหละ หมดกระดาน เอฟเฟกต์วาร์ปจอมปีศาจนะ มีเยอะเหลือเกินเอฟเฟกต์ตอนนี้ มีแล้วก็ไม่ได้ใช้นะ อืม เอฟเฟกต์วิ่งจอมปีศาจสามวันนะคะ เก้าคูปองจ้า เอฟเฟกต์วิ่งฟองอากาศนะคะทุกคน จะหมดหรือยัง เหลืออีกกี่ช่อง เอฟเฟกต์สังหารนะคะทุกคน อ่ะ เอาล่ะ จะหมดแล้ว จะหมดกระดานแล้ว อ๋อ อุ๊ย ได้เฉย แตะค่ะทุกคน เฮ้ย รอบนี้ไม่เหมากระดานแล้ว อ่ะ ฉันได้มาแล้วนะทุกคน นะ เมื่อกี้น้องคิกซี่ใช่ไหม อ่ะอ่ะ เดี๋ยวหมุนให้ครบหนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันนะ ได้เลยไหม ได้เลยไหม อีโมจินะคะ ทุกคน ไม่พอ ใช้อีกสามร้อยสามสิบคูปองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้รับสกินช่องสุดท้ายนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องคิกซี่กัน อยู่ไหนไหนอ่ะ นี่ไง ฉันเจอน้องคิกซี่แล้ว ใช้อย่ากดขายนะ <laughs> อันตรายมากตรงนี้ หมุนมาตั้งนานนะ ราคาหนึ่งคูปองเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งบาท หนึ่งเหรียญ หนึ่งอะไรก็ช่างมันเถอะอ่ะ ทุกคน เราได้น้องคิกซี่อย่างที่ตั้งใจนะ กดกินกันไปเลย ชื่อ เอ้ย รอบนี้ไว้ได้นะ สรุปแล้วก็คือเราก็ ก็ได้น้องคิกซี่มานะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้สกินตัวไหนก็ลองไปสุ่มกันดูนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนได้ตัวที่อยากได้ละกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว แล้วก็ไปหาเล่นน้องคิกซี่ก่อนละหนึ่งทีไปแล้วนะ บาย